วันนี้ก็เอารัดเอาเปรียบพวกเราตลอดเวลา นะ ผมกับทุกท่านที่มาอยู่หน้าที่นี้นะ หรือคุณปลื้มเนี่ยพิธีกร นะก็ ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะได้เข้าใจว่า หัวหน้าพรรคแต่ละพรรคหรือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคเนี่ยมีวิสัยทัศน์นะครับในการแก้ไขปัญหาประเทศชาติยังไงแต่ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งทำตัวเป็นเทวดา นะครับไม่มาหรอก วิสัยทัศน์เหรอไร้สาระ นะครับ นะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องมาแล้วก็ไม่มาอ้าวไม่มาแล้ว รับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ไม่ นะครับแต่ขณะที่ไม่มาก็กลับไปหาเสียงเนี่ยนะครับตะเวนอยู่ทุกภาคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็น ทำตัวเหมือนเทวดาเอ๊ะ ผมอยากจะถามพี่น้องประชาชนจะเอาแล้วไอ้เทวดาเนี่ยนะเขาก็เอาคนธรรมดาเนี่ยนะครับมาเป็นนายกก็ไม่เอาเทวดาหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้ายังทำตัวเป็นเทวดาเนี่ยไปซะดีกว่านะครับอย่ามาอยู่เวทีนี้เลย
ถ้าถามจริงถ้าท่านเสรีพิศุทธ์ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นะครับ ของแถมของแถม ของแถม
แต่ถ้าท่านได้เป็นจริงๆคือถ้าไม่ได้เอาแบบจินตนาการแบบ
ฮะ ครับ
ขายฝันนะ
ครับ
คือสมมุติว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย รวมพลังกันตั้งรัฐบาลได้จริงๆแล้วท่านได้เป็นเนี่ย
นะ ครับ
ท่านจะทำอะไรคือท่านจะทำในสิ่งที่ท่านพูดหรือเปล่าแก้พรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเยอะแยะมากมายหลายเรื่องเนี่ย
โอ้คุณปื้มนี่มองในฝ่ายประชาธิปไตยเขามองอย่างนี้แล้วว่าถ้าจัดรัฐบาลผมไม่ได้เป็นนายกก็ไม่ให้เป็นผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอยู่แล้วนะครับ นะปรากฏตามรายทั่วไปเลยนะครับในสื่อต่างๆต่างเสรีพิศุทธ์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ประการแรกที่จะนะปฏิรูป แก้หยุดเผด็จการปฏิรูปทหารได้เนี่ยนะ ก็คือจะต้องแก้พระบริหารราชการกระทรวงกลาโหม
ฮะ
ให้เสร็จสิ้นก่อนมันมีประเด็นอะไรต่างๆนะผมคงจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ
ครับครับ
แต่ต้องแก้
แต่แก้จริงนะนี่เป็นคำสัญญา
นะ แน่นอนฮะ
ฮะ
ถ้าไม่แก้มันทำไม่ได้ดิ
โอเค
ทำต่อไปไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อแก้แล้วเนี่ยก็ต้องมีกระบวนการวิธีการต่างๆที่จะแก้ ลดบทบาทของกองทัพลงนะครับตอนนี้มันใหญ่โตเฟอะฟะเหลือเกินไม่ยอมทำหน้าที่ของตัวเองเลยถามว่าทหารมีหน้าที่อะไรป้องกันประเทศมันทำอะไรกันอยู่เนี่ยป้องกันประเทศไอ้จุนจุนจันจ้าอยู่ทุกวันเนี่ยมันทำอะไรไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองเลย
ฮะ
นะครับ นะ
ครับครับเพราะฉะนั้น
พอหน้าที่ตัวเองไม่รู้จักทำ
ยังหันงบ
ไอ้บ่อนช่องตะกูน่ะทำไมไม่ทำใครเก็บบ่อนน่ะนะครับบ่อนช่องตะกูเนี่ยมันเป็นอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็ไม่ใช่ของไทยไม่ใช่ของเขมร นะแล้วปล่อยให้เขมรมาสร้างบ่อนอยู่ นะครับถ้าสมมุติในบ้านเราเนี่ยทำมาหากินไม่ต้องเสียภาษีถูกไหมครับหรือจะตั้งบ่อนได้ก็ต้องเสียภาษีให้รัฐแล้วถ้าไปตั้งในบ่อนในพื้นที่อ้างสิทธิ์ใครเป็นเก็บภาษี นะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมฮะเก็บภาษีตรงนั้นอ่ะแล้วเงียบเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับก็คุณจตุพรฮะคุณจตุพรมันมีหลายเรื่องที่คุณจตุพรพูดถึงแต่ว่า